ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ถ้ำนาคา ภูรังกาบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ วันนี้ครับผมอาจารย์ประกาย ณ สงขลาจะพาทุกท่านเนี่ย นะครับมาเข้าใจเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ณถ้ำนาคาภูลังกาแห่งนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหลายคนเนี่ยนะครับต่างความเชื่อและหลายหลายความเชื่อ ที่ทุกคนพยายามเรียนรู้และอยากจะรู้พยายามค้นพบ ว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับ ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์อาจจะเป็น ห้าหกสิบ ล้านปีนะครับเกี่ยวกับการกัดกร่อนของก้อนหินขนาดใหญ่ แต่เป็นได้อย่างไร ว่าจะออกมาเป็นรูปลักษณ์ของพญานาคหรือพญานาคา นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต่างตกตะลึง และสถานที่ตรงนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยที่เราจะเดินทางขึ้นไปบน ถ้ำนาคาแห่งนี้ ต้องบอกท่านผู้ชมครับต้องบอกทุกท่านนะครับว่า อยากให้ทุกคนเนี่ย มาเรียนรู้มาทำความเข้าใจ เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่มหัศจรรย์มาก ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า หลายๆความเชื่อหลายๆเรื่องเล่าต่างๆมากมายทีเดียวกับสถานที่แห่งนี้และหลายคนได้มาค้นคว้าค้นหาที่ตรงนี้นะครับต้องบอกว่ามีอยู่แล้วมานานมาก แต่ขณะเดียวกันเนี่ย เป็นความเชื่อและเรื่องเล่าสืบต่อกันมาหลายๆปัจจัยมาก และด้านบนครับ หลวงปู่ท่านได้ไปสร้างเจดีย์ไว้อยู่ด้านบน นะครับ ระยะทางจากตรงนี้ที่เราจะเดินไปถ้ำนาคาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร ส่วนจะขึ้นไปด้านบนของเจดีย์ที่หลวงปู่สร้างไว้บนยอดเขา ประมาณ สองพัน เมตรเรียกว่าผาใจขาด ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า เรื่องเล่ามากมายที่จะหยิบยกขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งให้ทุกคนได้เข้าใจพร้อมๆกัน สถานที่ลึกลับหรือสถานที่มหัศจรรย์เหล่านี้แหล่งนี้ที่นี่มีอยู่แล้ว มีผู้คนไปมาขึ้นไปขอพร ขอบารมีมากมายทีเดียว มาตั้งแต่เก่าก่อนแต่ก่อนนั้นนะครับส่วนใหญ่ จะเป็นบุคคลที่ขึ้นไปก็เป็นนักพจน์นักบวชผู้ทรงศีล ขึ้นไปทำสมาธิภาวนาอยู่ด้านบน เพราะความเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ของ ราชาแห่งนาคราช หรือเป็นฤาษีแห่งนาคราชาหรือฤาษีนาคราช ที่บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญพจน์บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญพจน์อยู่ที่นี่ นะครับเกิดตบะและบารมีตบะคือผู้ที่ย้ำทำในสิ่งเหล่านั้นย้ำทำในสิ่งนั้นๆ ท่านได้จนเกิดตบะและเป็นบารมีเกิดขึ้น เกิดความศรัทธาหลายๆคนหลายๆท่านหลายๆนักบวช ผู้ทรงศีล ต่างขึ้นไปปฏิบัติอยู่บนเขาแห่งนี้ แน่นอนครับ มีความเชื่อว่าบางคน เมื่อปฏิบัติแล้วบรรลุแล้วเห็นธรรมแล้วโดยมีจิตที่แจ่มแจ้งแล้ว เกิดปัญญาแล้ว หายไปเป็นอากาศธาตุ ซึ่งไม่กลับลงมาอีกเลย และหลายๆท่านที่ขึ้นไปบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญพจน์เมื่อกลับลงมานะครับ หลายๆวันที่กลับลงมาแล้วเนี่ยต่างเล่าเหมือนเหมือนกันเลยว่าตอนที่ขึ้นบำเพ็ญอยู่ข้างบนฝึกสมาธิวิปัสสนาอยู่ด้านบนด้านภูเขาถ้ำพญานาคาแห่งนี้ เกิดนิมิต มีปู่ฤาษีพญานาคราชเป็นผู้มาสอน สอนในหลักปฏิบัติ สอนเข้าสู่สมาธิ สอนให้เกิดจิตที่บริสุทธิ์สอนให้เกิดปัญญา สอนให้รู้สึก เกี่ยวกับเกิดเอกัคตาคือความว่างเปล่า และได้บรรลุแต่ละท่าน ตามความศรัทธาตามการปฏิบัติ และสืบสืบต่อกันมาว่า ผู้ที่ขึ้นไปบำเพ็ญเพียรกลับมาแล้ว ต่างหายตัวไปหมด หายตัวในที่นี้หายตัวอยู่ข้างบนไม่ลงมาอีกเลยหรือลงมาแล้ว นะครับได้บรรลุแล้วก็หายไม่มีใครพบเจออีก หลังจากได้เล่าฝากเรื่องราวต่างๆไว้บุคคลอื่นๆได้รับรู้ แน่นอนครับ ต้องบอกว่าสถานที่ตรงนี้ หลังจากนั้นหลายๆคนใครที่ตกทุกข์ได้ยากทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จต้องการความเจริญก้าวหน้าทำงานดิ้นรนต่อสู้ไม่มีความมั่นคงในชีวิต ขึ้นไปบนเขาแห่งนี้ ขึ้นไปขอความสำเร็จขอเงินขอทองขอทรัพย์ขอโอกาสขอวาสนาขอบารมี ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีผู้คนหลั่งไหลมามากมาย เมื่อถ้ำได้เปิดโอกาสได้เปิดทุกคนได้ขึ้น และปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความเชื่อ ว่า ขุนเขาแห่งนี้ เปิดโอกาสรับทุกคนนะครับที่บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญศีล ที่ทำในสิ่งที่ ให้ความเจริญให้ความก้าวหน้ากับชีวิตที่มีความต้องการและมีความศรัทธา มันเพียรในพุทธศาสนา เปิดโอกาสให้ทุกคนขึ้นไปสักการะขึ้นไปขอพรขึ้นไปขอความสำเร็จ แน่นอนครับ ทางสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนร่วมกับซุ้มจอมขมังเวท นะครับ ได้เชิญพราหมณ์ ในประเทศไทยร้อยกว่าสำนัก เพื่อมาทำพิธีสักการะครั้งยิ่งใหญ่ ทำไมต้องทำพิธีสักการะครั้งยิ่งใหญ่ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความเชื่อตามนพเคราะห์ว่า ฤาษีนาคราช ถ้าปีใดก็ตาม ที่พุทธศักราชลงท้ายด้วยดาวพฤหัสหรือเลขห้า ให้นำตัวพศมาบวกรวมกัน เป็นเลขเดียวคือเลขเก้าคือพระเกศ เมื่อเป็นเลขเก้าคือพระเกศปีนี้แหละครับ ที่สมควรที่จะให้ลูกหลานที่นับถือองค์พญานาคาองค์พญานาคราช ขึ้นไปขอพรเปิดบารมีฝากตัวฝากตนเป็นบุตรของพระองค์ท่าน เพื่อท่านจะได้ช่วยหนุนนำให้ก่อเกิดความก้าวหน้าและความสำเร็จในชีวิต ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บวกเป็นเลขตัวเดียวกันได้พระเกศเก้าพระเกศมาจากไหนฤาษีแห่งพระเกศฤาษีของพญานาคราชแห่งขุนเขาแห่งนี้ ต้องบอกครับว่าพระศิวะ เป็นผู้สร้าง พระศิวะได้เอา ธาตุของ องค์นาคราชเก้าองค์เก้าตน มาบดรวมกัน ห่อด้วยผ้า ปลุกเสก ให้เกิดเป็นพญานาคราชให้เกิดเป็นพระเกศ พระเกศเลยทรงเครื่องทรงตัวเองเป็นสีทอง และมีภาณะคู่กายคือองค์พญานาคราช พระเกศสร้างมาจากพญานาคราชเก้าตน พระศิวะเป็นผู้สร้างนั่นในศาสนาพราหมณ์ แต่แน่นอนครับ ครั้งนี้ เราได้อัญเชิญพราหมณ์ จากทั่วประเทศไทยร้อยกว่าสำนักทำพิธีสักการะครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อขอพรขอบารมี ลำดับพิธีครับ ลำดับพิธีในวันที่หนึ่ง สองพฤษภาคมนี้ วันที่หนึ่ง เป็นการทำพิธีขอขมา เป็นการทำพิธีสักการะขอขมาองค์พญานาคราช ไม่ว่าบุตรแห่งพญานาคราช ทั้งหญิงและชาย ที่เคยทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติ สิ่งที่เคยกระทำผิดแล้วนั้น ได้โอกาสครับ ปีนี้เป็นปีที่เราต้องขอขมาและทำพิธีสักการะ เพื่อให้พระองค์ท่านได้ช่วยเหลือได้ส่งเสริมได้หนุนนำให้ชีวิตประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้า พร้อมกับวันที่สอง เราได้ทำองค์พญานาคนะครับหล่อองค์พญานาคสิบหกองค์ เพื่อถวายไว้กับสถานที่แห่งนี้ และเป็นพิธีบวงสรวงครั้งยิ่งใหญ่ ทุกท่านนะครับ ถ้าอยากจะร่วมในพิธีไม่ว่าคุณเองจะอยู่ที่หนึ่งที่ใดที่ไหนก็ตาม ไม่สามารถเดินทางมาได้ในวันนั้นเราจะมีพิธีทั้งวันที่หนึ่งและวันที่สองถ่ายทอดสด ให้ทุกคนได้ร่วมพิธี ถ้าใครเดินทางมาไม่ได้นะครับและก็สามารถ ร่วมกันในการหนุนดวงตัวเอง สามารถสั่งจองเทียนนะครับเทียนนพเคราะห์ เพราะวันนั้นเราจะทำพิธีสืบดวงชะตาหนุนนพเคราะห์ เรียกว่าหนึ่งหมื่นนพเคราะห์ ทุกท่านก็สามารถที่จะส่งชื่อวันเดือนปีเกิดมาติดที่เทียนนะครับแล้วเราก็จะจุด หนุนดวงท่านในวันนั้น เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและจะจารึกไว้ในแผ่นดิน วันนั้นเราจุดเทียนหมื่นต้นเจ้าภาพทุกท่านใครที่จะมาร่วมงานด้วยก็ดีใครที่เดินทางมาไม่ได้ก็ดีก็สามารถส่งรายชื่อมานะครับติดที่เทียนที่จะบูชาหมื่นนพเคราะห์ในวันนั้น ซึ่งพิธีครั้งนี้ครับเป็นพิธีที่มีเกจิอาจารย์อาจารย์ในประเทศไทยคณะพราหมณ์ทั้งหลายมาร่วมกันประกอบพิธี และจะจารึกไว้ในแผ่นดินที่เป็นครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เปิดบารมีเปิดขุมทรัพย์ ให้กับทุกคนในวันที่หนึ่งที่สองพฤษภาคมนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่าน ขึ้นไป ชมในสถานที่ต่างๆในเขาพญานาคราชแห่งนี้นะครับและก็ในพิธีก็จะมีพิธีกราบฤาษีนาคราชผู้บำเพ็ญเพียรผู้บำเพ็ญพจน์ผู้ให้ทุกคนได้เปิดชะตาชีวิตพบกับสิ่งดีๆไปด้วยกันเลยครับ